มาดูวินาทีสำคัญนะครับ ตอนที่ผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางมาถึงมาเลเซีย เป็นการเปิดฉากทัวร์เอเชียของทรัมป์นะครับ ครั้งล่าสุดที่ทรัมป์มาร่วมการประชุมอาเซียน คือเมื่อปี 2560 ในสมัยทรัมป์ 1.0 นะครับ และการเปิดฉากทัวร์เอเชียครั้งนี้ทรัมป์ก็มาเพื่อเป็นสักขีพยานการลงนามระหว่างไทยและกัมพูชา นายกมาเลเซียอันวาอิบราฮิมไปรับด้วยตัวเอง ถึงเครื่องบิน Air Force One เลยนะครับ แล้วจากนั้นนี่ฮะทรัมป์ก็เต้นสไตล์ของทรัมป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนทรัมป์ก็สามารถเต้นแบบนี้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะเพลง YMCA เท่านั้น แต่ว่าอันนี้เป็นมาเลเซีย Edition นะครับ แล้วกลายเป็นคลิปไวรัลไปทั่วโลกเลยครับ นี่ฮะ เต้นเสร็จไม่พอด้วยความที่เป็นเจ้าพ่อขยันทำคอนเทนต์นะครับ ทรัมป์ก็มีการไปโบกธงชาติสหรัฐอเมริกากับธงชาติมาเลเซียด้วย ซึ่งเชื่อได้เลยครับ เป็นการเอาใจมาเลเซียแบบสุดๆ แล้วเดี๋ยวภาพนี้ลงพาดหัวหน้าหนึ่ง ลงหน้าหนึ่งของสื่อออนไลน์มาเลเซียทุกฉบับทุกหัวแน่นอนนะครับ แล้วจากนั้นอีกหนึ่งไฮไลท์ ทรัมป์ก็ชวนให้นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย ขึ้นรถประจำตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่เรียกกันว่า The Beast นะครับ ซึ่งผู้นำคนล่าสุดที่เคยมีโอกาสนั่งรถ The Beast ของประธานาธิบดีสหรัฐ ก็น่าจะเป็นผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีปูติน ตอนที่มีการหารือทวิภาคี ระหว่างทรัมป์กับปูตินที่รัฐ阿拉สกานะครับ แล้วคราวนี้ก็มาเป็นคิวของนายกมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ที่มีโอกาสได้ไปขึ้นรถประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ทรัมป์ก็โบกไม้โบกมือไปนะครับ แล้วเป้าหมายสำคัญหรือว่าสาระสำคัญของการเดินทางมาเยือนมาเลเซียครั้งนี้ของทรัมป์ต้องการเป็นสักขีพยานการลงนามระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยคุณเสียศักดิ์ยืนยันนะครับ ไม่ใช่การลงนามข้อตกลงสันติภาพนะ แต่เป็นการลงนามแนวทางปฏิบัติไปสู่สันติภาพ ซึ่งยังต้องรอดูด้วยว่ากัมพูชาจะยอมทำตามผลการประชุม JBC และ GBC หรือไม่ เพราะเอาแค่เรื่องการถอนอาวุธหนัก กัมพูชาก็เล่นแง่แล้วครับ ยักแย่ยักยันอยู่ ไม่ยอมส่งแผนในการถอนอาวุธหนักมาให้กับไทยเราสักทีนะครับ จับตาดูให้ดีครับว่าจากนี้ไปกัมพูชาจะยอมทำตามเงื่อนไขต่างๆ หรือเปล่า